สวัสดีครับไอ้น้องครับมื้อนี้ก่อนมันสิมืดก่อนนะครับเดี๋ยวสิมาเฮ็ดอาหารกินแลงกันเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมสิตำบักถั่วกับปิ้งปลาดุกครับ โอเคครับไปกันเลยครับมันสิมืดครับตรงนี้มันยุ่งหลายครับพี่น้อง <laughs> ยุ่งหลายต้องรีบเฮ็ดหนึ่งข้าวเหนียวก่อนนะครับอันดับแรกครับ ครับ ปลาดุกข้าวมือนะครับผมสิปิ้งปลาดุกกินก็ตำบักถั่วครับ ปลาดุกแซ่บๆถึงหม้อมือแหละครับผม ครับตอนนี้ก็นึ่งข้าวอยู่ครับ ในนึ่งข้าวสุกกะสิเอาถ่านนะครับ มาวางใส่กับไปย่าง อยู่เตาถ่านข้างนอกครับผมครับตอนนี้ผมก็ก่อไฟนะครับ เตรียมย่างปลานะครับเดี๋ยวเป็นถ่านสักหน่อยก็จะย่างปลาเลย โอเคครับรอสักครู่ครับปลาดุกผมเตรียมย่างแล้วนะครับ เพื่อนๆ โอเคครับเดี๋ยวไปย่างกันเลย ครับตอนนี้สุกแล้วนะครับปลาดุกย่างผมสุกเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปผมก็จะตำถั่วแล้วก็จะไปกินที่นู่นนะกินตรงนี้คงไม่ไหวก็ยุงเยอะครับ นี่ครับสุดยอดละ ผมจะเอาใส่ถาดเลยนะครับ อุปกรณ์นี้ก็ใช้ต่อได้ ต่อไปจะตำถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวก่อนนะครับ ตำง่ายๆที่บ้านนี่แหละนะครับ พริกกระเทียมมะนาวนะครับ รีบๆหน่อยยุงเยอะมาก พริกสักห้าเม็ด เทียมกระเทียม เทียมสาม กลีบ ครับถั่วฝักยาว แช่น้ำเกลือมาเรียบร้อย ทำประมาณนี้พอนะครับ ที่เหลือก็จะกินเป็นผักเดี๋ยวตัดอันนี้ออกก่อน ครับ พอฝนตกปุ๊บจักรจันทร์ ความเปรี้ยวความอร่อย เป๊ะเลย ใส่แบบฟุกๆเลยครับครั้งเดียวเลยเป๊ะเลยนะ เนี่ย อีสานบ้านเราก็จะประมาณนี้ครับนี่ครับ เมนูปลาดุกย่างตำถั่วกับผักกาดนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะครับพร้อมจะทานได้แล้วนะครับครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับยังไงก็ ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ wangkham family ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ